สมมติฐานการวิจัย สมมติฐานการวิจัยหมายถึงข้อสันนิษฐานที่นักวิจัยกำหนดขึ้นล่วงหน้าเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษา การสันนิษฐานจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับผลของการทดสอบสมมติฐานค่ะ ทดสอบสมมติฐานอะไร ทดสอบสมมติฐานของการศึกษาวิจัยนั่นเองค่ะ ซึ่งเปรียบเสมือนกับการพิสูจน์หาคำตอบนะคะ หลักการสำคัญในการเขียนสมมติฐานในการวิจัยละครูมีแบบไหนบ้าง จำแนกได้เป็นสี่หลักการใหญ่ค่ะ หลักการที่หนึ่งค่ะ สมมติฐานที่กำหนดขึ้นเนี่ยนะคะ นักวิจัยจะต้องเขียนให้มีความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ หลักการสำคัญในการเขียนสมมติฐานข้อที่สองค่ะ สมมติฐานที่กำหนดขึ้นต้องสามารถทำการทดสอบได้นะคะ หลักการสำคัญในการเขียนสมมติฐานข้อที่สามค่ะ สมมติฐานควรเขียนเป็นข้อความที่แสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรค่ะ